ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กระท่อมบ้านสวนนะครับ มาเปิดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ห่วยคือจังใส่เสื้อขาวมา กวดทานเนาะมันแม่นแนววะเนาะนี่ ย่านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พี่น้อง ย่านบ่ถูกต้องอยู่เสื้อขาวกับถ่านนี่ เออ ไปง่ายละมั่ง ฮึบฮึบฮึบเปิดพี่น้องเปิด เปิดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่นาย เปิดอยู่แต่ว่าบ่นาย เบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใด ผลงานของมือ โอ้ยุบอยู่พี่น้อง อืม งามอยู่พี่น้องงามอยู่ นะครับ อืม งามเลยล่ะพี่น้อง ยุบลงหลายเติบพี่น้องมื้อนี้เลี้ยงบ่ดี ก็อีกอย่างหนึ่งเผาแบบไหม้แห้งครับพี่น้องเผาไหม้แห้งครับ แต่ว่าถ่านก็คือสิเข้าท่าอยู่ไหม้แห้ง นะ โอ้ ถ้าก่อนใหญ่ๆก็สิได้อยู่เออ อืมไหม้ดีพี่น้องไหม้ดีเที่ยวนี้ โอ้เผาไหม้แห้งนี่ไหม้ดีคายแก๊สเร็วนะครับพี่น้อง เป็นผลอยู่ครับอืม